พี่เขาทำไว้ดีแล้วอ่ะคุณอะทำได้แค่ไหน
มีศักยภาพมากพอไหม
เช่นอะไร
ความแปลกใหม่ทำใจกลัวไว้เลยเพราะทัศนคติไม่ดี
มงยากนะต้องเอาชนะให้ได้อะ
มาเรามาอยู่หน้างานแล้ว
อยู่ตรงพรมแดงแล้วชุดก็แดงด้วย
สุด ใช่
อะไรจะแดงกว่ากันนะ
ไปเดี๋ยวเราไปนี่กันเถอะ
ไปค่ะเดินสัก step สอง step ปะ
ในกรณีที่มีคนมีหน้าเหมือนเรา
น้องๆอ่ะ
คิดว่าเขาจะมงไหม
มันไม่เกี่ยวกันว่าหน้าเหมือนไม่เหมือนแต่มันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยมีศักยภาพมากพอไหมแล้วก็มีความเป็นตัวเองเนี่ยมากแค่ไหนแล้วก็สามารถทำงานเนี่ยจับมือคู่กับมิสแกรนด์เนี่ยได้ดีมากแค่ไหนมากกว่า
แต่เราหน้าเหมือนกันนะเขาบอกมา
แต่ว่าเรามีศักยภาพมากถึงหน้าจะเหมือนกันแต่ว่าเรามีศักยภาพแล้วก็มีความ
ไม่สอง
ขอเสริมนิดนึง การที่ผู้เข้าประกวดในแต่ละปีเนี่ยจะมาเหมือน top 5 รุ่นพี่หรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีคือโอเคเหมือนสวยแต่ว่าถ้ารุ่นพี่เขาทำไว้ดีแล้วอ่ะคุณอ่ะทำได้แค่ไหนถูกปะ อันเนี้ยน่ากลัวมากจริงๆเราไม่จำเป็นต้องไปเหมือนใครยิ่งคนบอกว่าเราเหมือนปุ๊บเราต้องหาอะไรที่แบบฉีกไปแตกต่างใช่ค่ะ
เช่
นอะไร
เช่นความเป็นตัวเองมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วไงใช่มันก็ต้องหา unique ของตัวเองให้เจอว่าเราเนี่ยจะเอาอะไรมาแข่ง
แล้วจะบอกว่าทีมพี่เลี้ยงก็สำคัญ
ใช่
นะคะทีมพี่เลี้ยงก็สำคัญ
ทำไมมันสำคัญยังไงถ้าไม่มีพี่เลี้ยงจะไม่เข้ารอบหรอ
ไม่ใช่ทุกคนมีพี่เลี้ยงอยู่แล้วแต่ว่าบางทีพี่เลี้ยงอ่ะ จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเข้าใจเขารักในการประกวดนางงามแต่ถ้าพี่เลี้ยงใส่ข้อมูลใส่อะไรต่างๆกับตัวน้องตัวผู้เข้าประกวดมากเกินไปน้องผู้เข้าประกวดจะไม่เป็นตัวเองอยากให้รีแลกซ์กับผู้เข้าประกวด ใช่ค่ะแต่พี่เลี้ยงสำคัญมากถ้าไม่มีพี่เลี้ยงเราก็มงยากนะเพราะว่าพี่เลี้ยงก็จะคอยสอนคอยบอกคอยจับ เป็นหูเป็นตาให้กับเราในการแบบดูแลใช่หาชุดต่างๆค่ะ
คือพร้อมที่จะทำงานกับองค์กรอยู่แล้วถ้าไม่พร้อมคุณไม่ประกวด แล้วก็ที่สำคัญคือความแปลกใหม่ เพราะไปย้อนดูตั้งแต่ปีแรกถึงปีนี้ไม่เหมือนกันสักคนเลยอะแล้วถ้าหนูมีความรู้สึกว่าถ้า คุณเป็นผู้เข้าประกวดแล้วบอกว่าเนี่ยเหมือนพี่คนนี้เลย ให้กลัวนะให้ทำใจกลัวไว้เลยเพราะคุณจะกลายเป็นเงาคนนั้นทันที ให้กลัว
คิดดี
ให้กลัวให้กลัวเลยให้หาวิธีที่กระโดดออกมาจากคนในคนคนนั้นแล้วเหมือนที่พี่ก็พูดไปเมื่อกี้เรื่องเขาเรียกนะนางงามกับพี่เลี้ยงหนูให้คำว่ามันคือขาซ้ายกับขาขวา มันไม่มีทางที่จะไม่มีไม่ได้เพราะว่าเราเป็นนางงามอะขนาดเราอยู่ในกองอะแล้วว่าเราเหนื่อยแล้วมีพี่เลี้ยงเหนื่อยกว่าเรา หาชุดแก้สถานการณ์ทุกสิ่งอย่างดังนั้นแล้วว่าที่เขาบอกว่าหานางงามดีแล้วต้องหาพี่เลี้ยงที่ดีเท่ากับนางงามด้วยเพราะว่าอยู่ใกล้กับนางงามถ้า คนที่อยู่ใกล้อ่ะแล้วทัศนคติไม่ดีลองโชว์ที่ว่านางงามจะออกมาเป็นรูปแบบไหนดังนั้นแล้วว่าต้องพร้อมทุกอย่างไม่ว่านางงามแล้วก็ พี่เลี้ยงค่ะ
เยี่ยมมาก
นั่นข้างๆพี่เลี้ยงหรือเปล่าคะ
อะไรนะคะ
พี่เลี้ยงหรือเปล่า
อารมณ์จ้า จ้าอารมณ์จ้าอารมณ์จ้าอารมณ์จ้า
ก็คือดึงหัวอยู่หัว
ฝั่งดึงหัวได้ไหม
ยุบหัวไปแล้วเมื่อกี้
ภาษาสำคัญไหมกับคำว่าเป็นนางงามยุคใหม่
คำถามที่ดีมาก I love
เออ
เอากลับไป
ขอไป
ไม่อยู่ด้วยกันหมดเลย
ไปนั่งใกล้กันไป
อารมณ์จ้า
วันนี้คุณโก้เขาตอบดีมาก
เป็นการซ้อม อย่าเพิ่งชมมากเดี๋ยวลืมขอบคุณนะ ไม่จะบอกว่าภาษาสำคัญมากก็เป็นคนที่กลัวการพูดภาษาอังกฤษมาก ตอนที่จะมาประกวดมิสแกรนด์นครพนมอ่ะไม่อยากมาเพราะว่าภาษาคือไม่ได้เจอฝรั่งปุ๊บหนีอย่ามานะฉันกลัวมาก แต่ต้องเอาชนะให้ได้อะมันจะกลัวไปถึงอายุเท่าไหร่อะคือถ้าเราไม่เอาชนะมันให้ได้ในที่สุดก็โอเคได้แค่ไหนก็แค่นั้น เอาความเป็นตัวของตัวเองเอาความแบบติ้งตองบ้าบอเอาเข้าสู้เอาความกล้า ในเมื่อเราพูดผิดคือฝรั่งเขาดีอย่างนะถ้าเราพูดผิดเขาก็จะบอกว่าเอาแบบนี้ใช่ไหมอย่างนั้นใช่ไหมเราก็เออเอออ้อห่อหมกไปคือถ้าเราไม่ได้อะเราก็ต้องพยายามให้มากที่สุด ภาษาบ้าใบอะไรก็ต้องทำจริง อันนี้คือสำคัญมากค่ะสำคัญไหมครับภาษาอังกฤษ
สำคัญค่ะ
ตรงไหนบ้างพูดเลย
ในเรื่องในเรื่อง
จริงๆแล้วภาษาอังกฤษอะทุกวันนี้นะหนูไม่ได้บอกนะว่า มันสำคัญขนาดที่คุณต้องพูดเหมือนเจ้าของภาษา เพียงแค่คุณสื่อสารได้ มันเข้าใจง่ายมากๆ เพราะว่าการที่คุณเป็นตัวแทนคือคุณพกทุกสิ่งอย่าง คุณเอาทุกสิ่งอย่างความเป็นไทย ความหวังทุกสิ่งอย่างเอาไปสู้ ดังนั้นแล้วภาษาอังกฤษอะอย่ามองแค่แบบว่า ไม่จำเป็นก็ได้แต่จริงแล้วมันจำเป็นในชีวิตประจำวันด้วย แล้วมันยิ่งมาประกวดมันจำเป็นมากๆ เพราะหนึ่งคุณต้องเอาใจเจ้าภาพ มันเอาใจเจ้าภาพ อันที่สองเอาใจบอสพี่ณวัฒน์สำคัญมาก และอันที่สามไปยังไงก็ได้เพื่อเอาวัฒนธรรมไทยไปเผยแพร่ อันนั้นคือสำคัญมากๆนั้นแล้วถ้าคุณพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย หนูมีความรู้สึกว่าคุณอะเหมือนแบบ หูปิดตาดับทุกอย่างอะดังนั้นแล้วหนูบอกว่าสำคัญอาจจะไม่สำคัญในความคิดหลายๆคน แต่หนูคิดว่าอย่างน้อยให้ได้บ้าง
คลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และหวังว่าได้ประโยชน์มาก ๆ เลยจากผู้จัดการกองมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปีนี้ด้วยเนาะ
สุดยอดมากพี่ๆเมาส์มอย สุดชีวิตทุกคนต้องมาดูเพื่อที่จะหากลยุทธ์เคล็ดลับต่างๆ ไปสู้กับเขานะคะ
ครับ ยังไง ไปละ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกัน EP เนี้ยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ดูกัน